พวกแกสามคนชื่ออะไร
ผมชื่อทันจิโร่หล่อสุดในกลุ่ม ส่วนไอ้นี่เป็นเกย์ชื่ออิโนสุเกะ แล้วก็เซอิสึหำน้อยสุดในกลุ่ม
หำน้อยพ่อไงเฮียถึงจะเล็กแต่มีคุณภาพก็ไม่ว่ากัน ผมไม่เล็กนะครับ โอเครู้เรื่อง ในหมู่พวกแกมีสาวกันหรือยัง
ไม่มีแต่ผมชอบคุณครับ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะเคียวจูโร่ มึงใครวะเนี่ยห้อยเตงจำเขาไม่ได้หรือไง กูไม่เคยเห็นหนังหน้ามึงมาก่อนเลย ทั้งๆที่พวกเราสองคนเคยผ่านประสบการณ์แบบนั้นมาด้วยกันแท้ๆประสบการณ์อะไร ขายตูดไง ฉันไม่เคยทำเรื่องอุบาทแบบนั้น เรื่องอุบาทเหรอ อะไรกันพวกเราทำงานสุจริตนะ ขายตูดไก่ไง ฉันเคยขายตูดไก่กับนายด้วยเหรอจำไม่เห็นได้เลย จำไม่เห็นได้เลยจำไม่เห็นได้เลยจำไม่เห็นได้เลย
จำเพื่อนตัวเองไม่ได้เฉย
งั้นเหรอนายจำฉันไม่ได้ ถ้างั้นตายซะกลางอาณาเขตโอ้โหไอ้ห่าผิดเรื่อง
ท่านอากาศาไปเจอเพื่อนเก่ามาแล้วใช่ไหมอะเป็นไงบ้างนะเขาจำได้หรือเปล่า
ไม่เลย ไอ้หมอนั่นจำข้าไม่ได้
วายเขาจำตัวเองไม่ได้ หากเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถาม
สนใจมาทำงานด้วยกันไหมครับ
ทำงานอะไรเหรอ
ขายเนื้อครับ เนื้อที่ว่ามันคือเนื้ออะไรงั้นเหรอฮะ เนื้อชาบูนะครับ อ๋อ เนื้อชาบู โอเค รอดไปรอดไป เนื้อวัวของเราจะนำเข้ามาจากดาวอังคารนะครับ เนื้อจะมีความมันชุ่มฉ่ำกว่าเนื้อปกติทั่วไปนะครับ เนื้อวากิว A5 ก็ต้องชิดซ้ายใบพลายพรีเมียมก็ต้องชิดขวา
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอผมก็นึกว่าคุณจะพาคุณทาจิโร่ไปขายเนื้อแบบนั้นซะอีกแบบที่ยำกับเขียงน่ะขายที่พัทยาอร่อยดีนะไอเด็กนี่มันไม่ธรรมดาว่ะประสบการณ์ตรงเลยนี่หว่า